Bangmod Talk สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะนำข่าวที่กำลังเป็นประเด็นอยู่ในโซเชียลมาพูดคุยกับคุณหมอค่ะ แต่ขอเกริ่นข่าวให้ฟังนิดนึงนะคะว่าผู้โดยสารร้องไห้โฮถูกบังคับให้ตรวจเต้านมเทียม เรื่องราวความเป็นมาก็คือว่าผู้โดยสารสาวท่านนี้นะคะกำลังจะเดินทางไปต่างประเทศค่ะ และก็เข้าเครื่องสแกนรักษาความปลอดภัย ปรากฏว่าเครื่องร้องดังมากค่ะ เจ้าหน้าที่ที่สนามบินถึงกับเข้ามาชาร์จตัวเธอเลยนะคะ แล้วปรากฏว่าเธอมีเต้านมเทียมอยู่ค่ะ แต่ที่เป็นประเด็นสำคัญกว่านั้นคือเจ้าหน้าที่เนี่ยให้เธอเนี่ยเอาเต้านมเทียมออกมาโชว์เดี๋ยวนั้นเลย โดยทำให้เธอรู้สึกว่าเธอไม่ได้รับการปกป้องในศักดิ์ศรีของเธอ แล้วก็ทราบมาจากภายหลังว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยเธอเคยเข้ารับการรักษาที่เป็นมะเร็งเต้านมทำให้เธอเนี่ยต้องใส่เต้านมเทียม แล้ววันนี้นะคะที่เราจะมาสอบถามคุณหมอก็คือว่าเต้านมเทียมเนี่ยคืออะไร แล้วคุณหมอธนัญชัยก็อยู่ตรงนี้กับเราแล้วค่ะ สวัสดีค่ะคุณหมอ
ครับสวัสดีครับ
เหมือนที่เล่าให้ฟังอะค่ะ คุณหมอเรื่องของเต้านมเทียมในเรื่องของที่เป็นข่าวอยู่
ครับ
ข้อแรกเลยค่ะ เต้านมเทียมคืออะไรคะคุณหมอ
ใช่หมอก็ฟังข่าวอยู่เหมือนกันนะครับ <laughs> จริงๆตามข่าวเนี่ยเขาบอกว่าคนไข้เนี่ยคือรักษามะเร็งเต้านมใช่ไหมครับ
ค่ะ
เวลาเรารักษามะเร็งเต้านมคือเราตัดเต้านมไปแล้วทีนี้เวลาเราจะเสริมสร้างเต้านมใหม่หรือว่าเรียกว่าเต้านมเทียมเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
มันจะมีอยู่2แบบครับคือคนทั่วไปจะคิดว่ามีแบบเดียวคิดว่าคำว่าเต้านมเทียมคือเหมือนเสริมซิลิโคนเข้าไปใช่ไหมครับ
อ๋อเหมือนเสริมซิลิโคนให้ค่ะ
ครับ ใช่ถ้าอย่างนั้นเขาเรียกว่า implant ครับหรือว่าเป็น internal prosthesis คือหมายความว่าเป็นอุปกรณ์ทางการแพทย์ที่ใส่เข้าไปในร่างกายเลย
implant ค่ะ อืม
ถ้าเป็น implant หรือว่าเป็นซิลิโคนถุงซิลิโคนที่ใส่เข้าไปในร่างกายแบบนั้นจะตรวจไม่ได้นะครับอย่างถึงว่าเราจะผ่านตม.หรือว่าเจ้าหน้าที่จะบอกให้เราเอาออกมามันเอาออกไม่ได้
ออกไม่ได้อยู่แล้ว
มันอยู่ในร่างกายแล้วดังนั้นสำหรับในข่าวนี้คงไม่ใช่กรณีนี้เนาะอีกกรณีหนึ่งคือเขาเรียกว่าเป็น
อืม ค่ะ
external ครับเป็น external prosthesis คือเราเสริมสร้างเต้านมเทียมแต่ว่าไม่ได้ทำแบบถาวรนะครับแต่เป็น
อืม
อุปกรณ์ที่บางคนก็จะแปะไว้อยู่ในบราข้างใน
อ๋อ แปะอยู่ในบราเลย
ใช่หรือว่าบางคนก็จะแปะติดผิวหนังครับคือจะใช้กาวทางการแพทย์ติดผิวหนังหรือบางทีก็เขาก็จะทำเป็นหมุดครับเป็นเป๊กขึ้นมานะครับเพื่อสำหรับเอาตัว
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
prosthesis ที่อยู่ข้างนอกเนี่ยแปะเข้าไปให้รูปทรงเหมือนเป็นเต้านมเทียมถ้าอย่างนี้เขาเรียกเป็น
ค่ะ อ๋อ
external prosthesis ครับในกรณีที่เป็น external prosthesis เนี่ยอันนั้นสามารถตรวจได้คือหมายว่าเอาออกมาตรวจได้ใช่
ถอดออกมาได้เลย ค่ะ
มีอีกอันหนึ่งครับเป็นกึ่งครับเขาเรียกเป็นกึ่งระหว่างข้างนอกกับข้างใน
ค่ะ อืมข้างนอกค่ะ
คือจะเป็นวัสดุที่มีทั้งส่วนที่อยู่ข้างในและมีทั้งส่วนที่อยู่ข้างนอกด้วยแบบนั้นเขาเรียกว่า tissue expander ครับเวลาคนไข้ตัดเนื้อเต้านมไปแล้วเป็นมะเร็งเต้านมเนี่ยเนื้อมันจะหายไปใช่ไหมครับขั้นตอนแรกเขาจะใส่ครับใส่เป็นเหมือนเป็นลูกโป่งข้างในเขาเรียกเป็น tissue expander เสร็จแล้วก็มันจะมีตัวหนึ่งครับที่เป็นถุงอยู่ข้างในนะครับอยู่ในร่างกายและอีกอันหนึ่งครับมันจะอยู่ข้างนอกร่างกายครับเป็นตัวที่เราจะใช้ฉีดน้ำเกลือเข้าไป
อืม ค่ะ ค่ะ เป็นสายออกมาเหรอคะอ๋อ
เป็นสายออกมาแล้วก็จะเป็นแป้นให้ฉีดน้ำเกลือ
ค่ะ
ตัวแป้นเนี่ยครับพอเราฉีดน้ำเกลือไปตัว Tissue expander มันก็จะขยายขยาย
อ๋อขยายได้ด้วย
มันก็จะทำให้เนื้อเราขยายเนื้อเราขยายออกไป
ค่ะ
ถ้าอย่างนั้นก็จะมีทั้งข้างในและข้างนอกคือข้างในก็คือตัว expander ที่มันขยายตัวข้างนอกคือตัวที่เราฉีดแป้น
ค่ะ อ๋อสามารถฉีดเองได้ด้วย
เพราะอย่างนั้น เราต้องมาให้ทางหมอฉีด
ต้องให้ทางหมอฉีดให้อ๋อ
เพราะว่าเราก็จะต้องมี rate ว่าต้องฉีดเท่าไหร่ในระยะเวลาเท่าไหร่เราก็จะทำให้พอผิวหนังมันขยายเต็มที่แล้วเราค่อยเอาตัว
อืม ค่ะ
implant มาใส่
อ๋อ
อันนี้ก็สำหรับคนไข้ที่ต้องการทำหน้าอกใหญ่ๆครับเพราะฉะนั้นตอนแรกถือว่าเราอยากจะใส่ซิลิโคนใหญ่ๆเลยมันใส่ไม่ได้เพราะผิวมันตึงครับ
อืม
หรือว่าบางคนเนี่ยถ้าเกิดเป็นมะเร็งเต้านมไปฉายแสงมาผิวก็จะตึงเราก็ไม่สามารถจะใส่ซิลิโคนทันทีได้ไหมเราก็ต้องใส่ tissue expander เราก็ฉีดน้ำเกลือเข้าไปครับ
อืม อ๋อค่อยเติมเข้าไป
อาทิตย์หนึ่งอาทิตย์หนึ่งอาจจะ 20-30 ซีซีเอาจนให้มันตึง
ให้ค่อยๆขยายไปใช่ไหมคะ
แล้วก็ทิ้งไว้ ทิ้งไว้อาทิตย์ 2อาทิตย์มาค่อยๆเติมเติมพอมันผิวมันขยายได้เต็มที่แล้วเหมือนเป็นลูกโป่งเต็มที่ผิวหนังขยายแล้วทิ้งไว้
อืม
2-3 เดือนครับแล้วเราค่อยเอาตัว
ค่ะ
tissue expander ออกแล้วใส่ตัว implant เข้าไป
อ
เพราะฉะนั้นตัว tissue expander ก็จะเป็นก้ำกึ่งระหว่าง external กับ
ื ม ค่ะ
internal prosthesis เลยนี่ถามว่าถ้าเป็นแบบ
อื ม
tissue expander เนี่ยถ้าตรวจเข้าเวลาไปโดยสารเนี่ยร้องแน่นอน เพราะว่า
ยังไงก็ร้องใช่ไหมคะ
ร้องเพราะว่าตัวแป้นมันจะมีเหล็กนะมันจะมีโลหะอยู่ข้างในก็จะร้อง
อืม
หรือว่าเป็น external implant ก็จะร้องนะแต่ว่าที่ไม่ร้องก็คือถ้าเราใส่เป็นตัวซิลิโคนอ่ะวันนี้เอามาให้ดูกันครับ
อืม อา นี่คุณหมอมีตัวอย่างมาให้ดูนะคะ
ถ้าเป็นถุงเต้านมซิลิโคนเลยเนี่ยอันนี้ไม่ร้องครับไม่ร้องเวลาผ่านตม.ตรวจยังไงก็ไม่ร้องเพราะมันอยู่ข้างในบางคนถามว่าเราใส่รุ่นที่มีชิปครับ
ไม่ร้องแน่นอน อามีฝังชิป
รุ่นที่มีชิปบางคนก็จะถามว่าชิปเนี่ยเวลาผ่านจะร้องไหม
ค่ะ
คำตอบคือไม่ร้องนะครับเพราะว่าตัวไมโครชิปเนี่ยเขาทำมาจากซิลิคอน
อื
ซิลิคอนเนี่ยไม่ใช่โลหะหนักเพราะฉะนั้นเวลาตรวจมันก็จะไม่ร้องครับแล้วก็เวลาเข้า
ม ค่ะ
MRI ครับถ้าเราเข้า MRI เนี่ย เข้าได้ปกตินะเครื่อง MRI ไม่ร้องแต่ว่าเวลาอ่านผลเนี่ยเดี๋ยวหมอเอาภาพให้ดู
ค่ะ ค่ะ อืม
เดี๋ยวหมอมีรูปภาพให้ดูคือถ้าเกิดเราทำตรวจอุลตราซาวด์มันก็จะมีว่าอุลตราซาวด์มันจะขึ้นตรงนี้ฮะสีขาวๆเดี๋ยวเราขึ้นรูปแต่นี้เป็นรูปอุลตราซาวด์นะถ้าเกิดเราใส่ซิลิโคนรุ่นที่มีชิปครับเวลาอุลตราซาวด์มันจะเห็นเป็นแบบนี้เพราะฉะนั้นหมอที่ทำอุลตราซาวด์เราต้องบอกหมอด้วยว่าเราใส่ซิลิโคนรุ่นที่มีชิปหมอเขาจะได้ไม่สงสัยว่าเอ๊ะไอ้สีขาวๆเป็น
อืม อืม คืออะไร
ขึ้นมามันคืออะไรนะฮะ
อืม ค่ะ
อีกอันนึงก็เหมือนกันเวลาทำ MRI ครับเดี๋ยวเราขึ้นรูป MRI ให้ดูนะครับ MRI ก็เหมือนกันเขาเรียกว่าจะเกิด artifact ครับทางการแพทย์เรียกว่า artifact คำว่า artifact ก็คือมันรบกวนในการอ่านผลเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าหมอไม่รู้ว่าเราใส่ prosthesis ที่มีไมโครชิปมาเนี่ยเวลาอ่านผลเขาก็จะงงเพราะฉะนั้นเราก็ต้องบอกเขาว่าเราใส่ถุงซิลิโคนรุ่นที่มีไมโครชิป
ค่ะ ต้องแจ้งด้วย
เวลาอ่าน MRI อันนี้เป็นรูป MRI นะครับหมอขึ้นรูป
ค่ะ
MRI ให้ดูถ้าเกิดคนตรวจ MRI แล้วเจอแบบนี้จริงๆไม่ใช่สิ่งแปลกปลอมอะไรก็คือไมโครชิปที่
เป็นไมโครชิป
เราใส่ในถุงเต้านมเทียม
อืม
ส่วนถ้าเกิดตรวจแมมโมแกรมแมมโมแกรมจะไม่ค่อยเห็นนะครับอันนี้เป็นรูปแมมโมแกรมเนาะถ้าเป็นแมมโมแกรมเนี่ยจะค่อนข้างจะใกล้เคียงปกติเพราะว่าแมมโมแกรมมันอ่านตัว ไมโครชิปไม่ค่อยเห็นนะครับ
อืม
ดังนั้นโดยสรุปครับถ้าเราเสริมซิลิโคนครับ ถ้ารุ่นที่มีไมโครชิปนะ หนึ่งคือไม่ต้องกังวลเวลาผ่าน
เครื่องสแกน
ไปเครื่องสแกนไม่ผ่านหมายความว่าเครื่องที่เป็นโลหะหนักนะ
ค่ะ ค่ะ
สแกนไม่ผ่าน
ไม่ ไม่ดังแน่นอนไม่ร้องแน่นอนใช่ค่ะ
ไม่ร้องไม่ร้องไม่ร้อง ไปต่างประเทศไม่ร้องฮะแต่ว่าถ้าตรวจ MRI ตรวจอุลตราซาวด์ตรวจแมมโมแกรมอันนี้ต้องบอกหมอว่าเราใส่รุ่นที่มีชิปมาเวลาเขาอ่านเขาจะได้อ่านได้ถูกต้องเนาะ
ค่ะ อืม ค่ะ
แต่ว่าที่ตรวจแล้วเจอก็คือถ้าเป็นเครื่องของเขาเองฮะ
อ๋อจะเป็นของเขาเองเลยโดยเฉพาะใช่ไหมคะค่ะ
เครื่องของบริษัทเช่นของถ้าเป็นของโมดิว่าเขาจะมีเครื่องของบริษัทโมดิว่าอันนี้สแกนมันก็จะดัง
อืม อ๋อจะดังขึ้นเลย
แล้วมันก็จะบอกว่าเราใส่ไปรุ่นอะไรใส่ไปวันไหนเทคนิคแบบไหนอันนี้ก็จะเป็นข้อมูล
รุ่นอะไร อ๋อขึ้นเป็นแบบนั้นเลยใช่ไหมคะ
นะ อันนี้ถามว่าข้อมูลมันมีประโยชน์ไหมหมอว่าก็แล้วแต่นะครับคือเมื่อก่อนนี้มันก็ไม่ได้มีรุ่นที่มีชิปถามว่าถ้าเกิดว่าถึงไม่มีชิปแต่ว่าเราทำกับโรงพยาบาลที่ได้มาตรฐานเนี่ยเขาก็มีข้อมูลให้อยู่แล้ว
ค่ะ
เราก็สอบถามได้ว่าเราทำวันไหนทำเทคนิคไหนใช้ซิลิโคนรุ่นอะไร
อืม ค่ะ
กี่ซีซีมันก็มีบอกอยู่แล้ว
ค่ะ
ฉะนั้นหมอถามว่าคือจริงๆประโยชน์ของไมโครชิปคือแค่เป็นข้อมูลเฉยๆใช่ซึ่งก็ถ้าเกิดเราเก็บข้อมูลได้ดีก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไรมากกว่านั้นละ
อ๋อเป็นข้อมูลเฉยๆอา ค่ะขอสอบถามอีกนิดหนึ่งค่ะคุณหมออย่างนี้ค่ะไมโครชิปเนี่ยเวลาที่เขาเจอแม่เหล็กเนี่ยผ่านไหมคะ ติดกันไหมคะ
MRI ก็ยังผ่านเนาะ
ค่ะ
หรือว่าแม่เหล็กก็มันก็ไม่มีผลนะอย่างที่หมอบอกว่าตัวไมโครชิปอ่ะมันไม่ใช่โลหะหนักมันทำมาจากซิลิคอน
อืม ค่ะ
จริงๆซิลิคอนเป็นสารกึ่งโลหะ
เป็นสารกึ่งโลหะ
แต่ ว่าเดี๋ยวหมอลองทดสอบให้ดูคือแม่เหล็กก็ไม่สามารถจะดูดได้อันนี้ตัวอย่างนะ
ค่ะอันนี้แม่เหล็กเนาะ
อันนี้ตัวอย่างนะอันนี้เป็นตัวอย่างเป็นแม่เหล็กที่มีแรงดึงดูดสูงมากเนี่ยมันก็จะดูดคลิปติดหมดเลยนะ เห็นไหมอันนี้คนก็สงสัยว่าถ้าแม่เหล็กเนี่ยเรามาใช้กับตัวไมโครชิปเนาะไมโครชิปมันอยู่ในถุงซิลิโคนนะ
อืม
เนี่ยหมอลองทำให้ดูนะไหม มันจะไม่ขยับเลยนะ
อ
มันจะไม่ขยับเลยจริงๆส่วนหนึ่งก็คือมันฝังอยู่ข้างในถุงละคือเขามันไม่ได้ลอยอยู่ในเจลนะ
ืม อืม ค่ะ
ตัวไมโครชิปไม่ได้ลอยอยู่ในเจลเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลามันโดนดูดตัวอะไรมันก็ไม่ขยับ
อืมไม่เลื่อนด้วยใช่ไหมคะอืมดีจัง
มันก็ไม่มีผล ไม่เลื่อนไม่มีผลเพราะฉะนั้นเนี่ย ไม่ต้องกังวลเรื่องของหนึ่งคือการตรวจจับแม่เหล็กผ่านหมดไม่เป็นไรแล้วก็ตัวแม่เหล็กก็ดูดไม่ได้เข้า MRI ก็เข้าได้ผ่านตมก็ได้สบาย
ค่ะ อืม ค่ะ
พูดง่ายคือเรื่องของ safety เนี่ยปลอดภัยแน่นอนไม่มีปัญหาอะไรแต่ถามว่าความจำเป็นไหมสำหรับหมอหมอคิดว่ามันไม่ได้จำเป็นมากเพราะว่าถ้าเรา
ค่ะ อืม เออก็แค่เหมือนเป็นข้อมูลใช่ไหมคะอืม
ใช่ใช่จริงๆข้อมูลเราเก็บได้หลายแบบเราไม่จำเป็นต้องเก็บทางไมโครชิปก็ได้
ค่ะ อืม
ข้อมูลของโรงพยาบาลก็มีหรือว่าเราจะบางคนก็เก็บเป็นการ์ดก็ได้ในการ์ดก็มีระบุไว้ทุกอย่าง
ค่ะ อืม ค่ะเราก็ได้ทราบข้อมูลกันแล้วนะคะว่าเต้านมเทียมเนี่ยคืออะไรแล้วมีกี่ประเภทนะคะและที่สำคัญก็คือซิลิโคนเนี่ยเวลาผ่านเครื่องสแกนไม่ร้องแน่นอนการันตีโดยคุณหมอค่ะสำหรับวันนี้นะคะได้รับข้อมูลกันไปเต็มๆเลยค่ะค่ะถ้าต้องการทราบข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของศัลยกรรมติดต่อได้ที่เพจศูนย์ศัลยกรรมความงามโรงพยาบาล Bangmod ค่ะหรือเพจของดรธนัญชัยนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณคุณหมอมากค่ะที่มานั่งพูดคุยกับเราและให้ความรู้กับเราในวันนี้นะคะขอบคุณนะคะคุณหมอสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ